ชาวเน็ตแห่สืบใครคือน้องต่อหวิดทำงานแต่งซีเอมี่ล่มทำเอาชาวเผือกโลกโซเชียลแห่ขุดแห่สืบกันให้วุ่นหลังจากที่ดาราสาวเอมี่กลิ่นประทุมเล่าเรื่องราวให้ฟังว่างานแต่งกับคุณสามีหนุ่มซีศิวัฒน์หวิดต้องล่มเหตุเกิดจากน้องต่อหลังเอมี่ไปเจอไลน์ที่หนุ่มซีคุยกับเพื่อนๆเรื่องน้องต่อก่อนแต่งงานแค่หนึ่งอาทิตย์ซึ่งเอมี่เล่าว่าในไลน์เหมือนซีนัดแนะกับเพื่อนๆเอาไว้พร้อมกับพูดว่าน้องจุดๆๆมีชื่อด้วยแต่ไม่พูดน้องคนนี้ไงเขาคิดถึงมึงแล้วนะมึงมาได้แล้วครั้งที่แล้วมึงกลับเร็วนู่นนี่ก่อนจะปิดท้ายย้ำชัดๆอีกทีว่าน้องต่อเต่าเพราะเหตุนี้จึงทำให้ชาวเน็ตต่างพากันแห่ทายว่าน้องต่อเต่าที่ทำให้เอมี่เกือบล่มงานแต่งเป็นใครอย่างมากมายเช่นข้อสอบง่ายมากนักร้องน้องต่อเต่าไหนเอ๊ะต่อเต่าไหนนะคุณคุ้นอ๋อน้องกระตุกและอื่นๆอย่างไรก็ตามถ้าฟังเต็มๆในรายการจะรู้ว่าน้องต่อคนนี้อยู่หาดใหญ่เพราะชีบอกเพื่อนๆว่าให้บอกว่ามีงานที่หาดใหญ่ดังนั้นน่าจะไม่ใช่ใครๆที่ชาวเน็ตคาดเดาและกล่าวถึงแน่นอน